รีวิวค่าพลัง Guti ตาไปตันรวม booster เรียบร้อยหน้าการ์ดอยู่ที่ 102 แต่ว่าเราสามารถทำให้ตัน 103 และทำให้มีค่าพลังแฝงอยู่ที่ 105 ได้นะครับ ถ้าเกิดลงทีมเนี่ยเล่นได้ 3 ตำแหน่งเนาะถ้าใช้ position booster เนี่ยเล่นหน้าต่ำแล้วก็แดนกลางได้ครบเลยนะค่าพลังที่เป็นจุดเด่นของเขาจะเป็นในเรื่องของ kicking power นะครับเลี้ยงบอลครองบอลแล้วก็การจ่ายบอลนะในส่วนของความเร็วนะครับแล้วก็stamina ค่อนข้างโอเคเนาะทำเกมรุกไม่ได้จัดจ้านเท่าไหร่แต่ว่า speed ต้นแล้วก็balance ดีนะครับจบสกอร์นะตั้งเตะปั่นโค้งนะปั่นโค้งอ่ะใช้ได้นะแต่จบสกอร์ไม่ค่อยคมนะ ส่วนล่างนี้จุดแข็งของเขาเลยคือเกมรับครับผมโอ้โหเกมรับเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่แบบสุดมากๆของ Guti นะ aggressive ก็เยอะนะเดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าให้ดูร่างเก่าของเขาเนี่ยจะมาในสไตล์ Creative Playmaker นะครับคือ Overall เนี่ยเท่ากันเลยจะเห็นได้ว่าร่างเก่ามีทำเกมรุกดีกว่าเลี้ยงบอลครองบอลดีกว่านะแต่ถ้ามิติการจ่ายบอลนะ ร่างใหม่แบบกินเยอะมากนะแต่ถ้าเป็นการจบสกอร์ร่างใหม่ไอ้ร่างเก่านะครับดีกว่าเยอะนะถ้าเป็นมิติเกมรับนะอย่างที่บอกนะโอ้โหร่างใหม่เนี่ยโอ้โหเกมรับคือแบบเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะ ในส่วนของโซนล่างนะครับอย่างพวกความสามารถทางด้านร่างกายเนี่ยก็คู่คี่สูสีกันเนาะมีได้อย่างเสียอย่างนะครับในมุมมองของผมถ้าถามว่าอันไหนน่าใช้กว่านะเพราะว่าบางคนอาจจะมีร่างนี้และร่าง2ร่างเลยเนี่ยส่วนตัวผมว่าถ้าเล่นง่ายเข้ามือและค่าพลังดีครับผมว่าร่างครีเอทีฟก็คือร่างเก่าเนี่ยค่อนข้างดีกว่านะถ้ามาสาย Orchestrator แบบนี้นะผมว่าทุกคนน่าจะมีปีโลกันแน่ๆนะเพราะฉะนั้นแล้วผมขอเปรียบเทียบกับปีโลจะเห็นได้ว่าค่าพลังครึ่งบนนะครับโอ้โหนะฮะ Guti ดีกว่าปีโลนะแต่ว่าถ้าเป็นพวกโซนล่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกเกมรับเนี่ยโดยเฉพาะเกมรับนี่คือโอ้โหปีโลนี่คือกินเยอะมากนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น kicking power นะพวกความเร็วเนี่ยจะเป็น Guti ที่ดีกว่านะแต่ว่าถ้าเป็นอากาศยานจะเป็นปีโลนะครับโดยส่วนตัวถ้าเกิดเป็นในสาย Orchestrator นะถ้าเทียบกันว่าใครน่าใช้นะไม่ดู overall ดูแค่ค่าพลังนะผมว่า มิติของปีโลเนี่ยค่อนข้างดีกว่านะเพราะว่ารับอะเกมรับมันตึงกว่า แล้วก็แบบการสร้างสรรค์เกมจากแดนหลังอะผมว่ายังไงก็น่าจะเป็นค่าพลังแบบ type แบบปีโลน่าจะโอเคกว่า สำหรับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลัง Guti นะให้ตัน 103 นะครับแล้วก็แฝงไปที่ 105เนี่ยถ้าอยากจะได้ 103 เนี่ยไม่ยากนะคือเราต้องบอกก่อน Guti ไปได้ไม่หลายสายต้อง boost เทคนิคนะครับถ้า boost เทคนิคลงทีมนะครับใช้กับโค้ชอย่างคูมันนะครับนี่ก็จะได้ 103 เป็นที่เรียบร้อยนะครับหรือจะใช้กับฮันซี่ฟลิกเนี่ยก็ 103 เช่นกันเนาะส่วนถ้าเกิดเราอยากจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของค่าพลังไส้ในใช่ไหมเราสามารถลด defense ได้คือบางคนที่แบบไม่ได้ชอบ defense เยอะครับอาจจะลดลงเหลือสัก5เนาะแล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของความเร็วให้เป็น 12 แบบนี้ ก็ยังได้overall อยู่ที่ 103 นะเห็นไหมว่าค่าพลังแฝงตำแหน่ง AMF มันเริ่มเพิ่มขึ้นนะในมองของผมนะ ถ้าเกิดจะดีเลยเนี่ยอยากจะแฝงแบบอยากจะไม่อยากจะเล่น Orchestrator อยากจะเป็นตัว AMF นะครับแบบ Playmaker เนี่ยผมว่าลด Defense เหลือสัก1พอนะครับแล้วก็ผมจะไปลดในส่วนของ Passing นะเพราะว่ามันเยอะไปนะเหลือสัก9ผมเอาไปเพิ่ม Shooting ดีกว่า ตรงที่ผมว่าเนี่ยนะจุดเนี้ยมันโอเคนะถ้าเกิด Shooting เป็นระดับสีเขียวหมดเนี่ยอันนี้สวยนะครับแล้วก็จะเอาแต้มที่เหลือไปเพิ่ม Dexterity นะสร้างการทำเกมรุกเนี่ยให้มันสุดขึ้นแบบนี้ ถ้าดูใน minimap นะค่าพลังแฝง AMF อยู่ที่ 105 นะริมเส้นก็ 105 นะผมว่าถ้าเกิดใครที่แบบ ไม่ได้ชอบ Orchestrator ครับอยากจะให้เขาเป็นครีเอทีฟอย่างนั้นอ่ะผมว่าเอาเป็นยืน AMF อ่ะถ้าเวเนี่ยผมว่าสวย โดยส่วนตัวนะผมว่า Guti เนี่ยในแพ็คนี้ที่มานะเป็นตัวที่ผมผิดหวังที่สุดนะคือเป็นตัวที่ผมชอบมากนะ Guti คือแบบในชีวิตจริงนี่คือเขาสุดยอดมากนะแต่ว่าร่างเนี้ยพอมาในสไตล์ที่เป็น Orchestrator โอเคเป็นสไตล์ใหม่บางคนอาจจะอยากลองสไตล์ใหม่แต่ผมมองว่า Guti ไม่เหมาะเลยกับ Orchestrator ถ้าเป็นครีเอทีฟเนี่ยร่างนี้มาครีเอทีฟ AMF นะโอ้โห105ต้องมี105ต้องมีแน่ๆนะครับถ้าดูจากไส้ในเนี่ยแต่เสียดายมันมาเป็น Orchestrator CMF เนี่ยมันทำให้ค่าพลังอ่ะ overall มันน้อยนะครับแล้วก็ play style อย่าง Orchestrator เล่นยากถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นผมว่า Guti ก็ยังแบบสู้ Orchestrator ตัวตึงๆอ่ะหลายๆตัวได้ยากนะครับใครเปิดได้ Guti นะครับเอาจริงๆแล้วผมว่าถ้าเทียบนะร่างเก่าอ่ะดีกว่า